โรงเรียนร้าง ปีศาจร้าย ตอนที่สาม ความเดิมตอนที่แล้วนั้น ได้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกรรโชกแรง เกิดขึ้นที่โรงเรียนเทียบคีสากลแห่งนี้ ในขณะที่พวกเด็กๆนั้นกำลังย่างลงไปกินข้าวตามปกติ ก็ได้มีครูตีบย่างมาขวางทางพวกเด็กๆเอาไว้ และเว้ากับพวกเด็กๆกลุ่มนั้นด้วยเสียงอันดัง และพวกเด็กๆก็ได้พากันเข้ารุมประชาทัณฑ์ครูตีบในทันที จึงเฮ็ดให้ครูตีบนั้นร้องเสียงหลง และครูตีบก็ได้อาฆาตกับพวกเด็กๆไว้ว่า กูสิมาแก้แค้นพวกมึงให้ได้ กลางดึกสงัดในคืนนั้น ครูตีบก็ได้ย่างตึงตังตึงตังอยู่ที่นอกหอ เพราะว่าครูตีบนั้นบ่สามารถที่สิเข้ามาในหอของพวกเด็กๆได้ และครูตีบก็ได้ใช้ฝ่าเท้ากระทืบลงไปที่พื้นดินอย่างแรง จนเกิดเป็นหลุมขนาดยักษ์ ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางขนาด สามสิบ กิโลเมตร กว้างประมาณ สามสิบ กิโลเมตร และครูตีบก็ได้ใช้ฝ่าเท้ากระทืบลงไปอีก และก็ได้มีคมดาบปริศนาพุ่งขึ้นมาปักที่ฝ่าเท้าของครูตีบ จึงเฮ็ดให้ครูตีบนั้นร่วงตกลงไปในหลุม ซึ่งภายในหลุมนั้นเป็นนรกอันแสนร้อนแรง เรื่องราวสิเป็นจั่งใดต่อไป ขอเชิญทุกท่านติดตามได้ใน โรงเรียนร้าง ปีศาจร้าย ตอนที่สาม โอ้ เสียงวิญญาณของครูตีบนั้นกรีดร้องโหยหวน แสนทรมานภายในนรกอันแสนร้อนแรงนั้น วันแรมสิบห้าค่ำเดือนสาม พวกเปรตอสุรกายทั้งหลายจงออกมารับส่วนบุญเดี๋ยวนี้ <laughs> เสียงชายคนหนึ่งดังอยู่ที่หน้าประตูนรกซึ่งเป็นโลกระหว่างโลกคนเป็นกับคนตาย แล้วภายในโลกมนุษย์นั้น ก็ได้มี ชายอีกคนหนึ่ง คอยรับส่งเหล่าวิญญาณที่สิขึ้นมา เอาส่วนบุญจากพวกเรามนุษย์ทั้งหลาย และทันใดนั้น ประตูนรกก็ได้เปิดออกด้วยเสียงอันดัง และประตูขนาดใหญ่ก็ได้เปิดออกเป็นช่องว่างขนาดใหญ่ และก็ได้มีพวกเหล่าวิญญาณ ย่างออกมาจากภายในช่องว่างนั้น ทางด้านพวกเด็กๆทั้งหลายที่อยู่บนโลกมนุษย์ พวกเขาเมื่อเห็นว่าครูตีบได้ตกลงไป ในหลุมที่ลึก พวกเขาก็ดีใจเป็นอย่างมาก และพวกเขาก็ได้นำเงินที่พวกเขาเก็บได้ไปซื้อของมาฉลองกันอย่างมีความสุข กลางดึกสงัดในคืนนั้น ในขณะที่พวกเด็กๆกำลังนั่งเล่นฉลองกันอย่างมีความสุข ทันใดนั้น ก็ได้เกิดลมกรรโชกแรงพัดมาอย่างรุนแรงจนเฮ็ดให้กิ่งไม้ที่อยู่ในบริเวณนั้นเอ็นไหวไปตามแรงลม ในขณะที่พวกเด็กๆกำลังตื่นตระหนกว่ามีอิหยังเกิดขึ้น ทันใดนั้นเสียงฟ้าร้องก็ได้ดังขึ้น พร้อมกับสายฟ้าที่ฟาดลงมากลางวงที่พวกเราเด็กๆนั้นนั่งตั้งวงกันอยู่ แล้วทันใดนั้นก็ได้ปรากฏร่างของปีศาจซึ่งเป็นร่างใหญ่แล้วปีศาจตนนั้นมันก็ได้หัวเราะขึ้นมา <laughs> พวกมึงเฮ็ดกูพวกมึงสิต้องตาย <laughs> เสียงปีศาจตนนั้นหัวเราะขึ้นมาท่ามกลางเสียงเด็กๆที่กรีดร้องด้วยความหวาดกลัว แล้วพวก ปีศาจทั้งหลายก็ได้พากันผุดขึ้นมาจากพื้นดิน พวกปีศาจเหล่านั้นก็ต่างพากันกระทืบพื้นอย่างโกรธแค้น <laughs> ในขณะที่ปีศาจตนหนึ่งกำลังสิพุ่งเข้าหาเด็กคนหนึ่งที่กำลังขนของที่สิหนี ทันใดนั้นเองก็ได้เกิดแสงสว่างจากโตเด็กคนนั้นพุ่งเข้าหาปีศาจอย่างรวดเร็ว แล้วปีศาจตนนั้นมันก็ได้ล้มลง ผุดหายเข้าไปในพื้นดินเหมือนเดิม และก็ได้มีปีศาจอีกตนหนึ่งย่างเข้าใส่เด็กคนนั้นเช่นกัน และทันใดนั้นก็ได้มีสายฟ้าฟาดลงมากลางหลังของปีศาจตนนั้นจะได้แต่มันกรีดร้องออกมา เสียงปีศาจกรีดร้องด้วยความโหยหวนและแสนทรมาน และทันใดนั้นชายร่างใหญ่ก็ได้ปรากฏขึ้นอยู่ที่ด้านหลังของพวกปีศาจเหล่านั้น นี่ พวกเจ้าสิไปสร้างความเดือดร้อนให้พวกมนุษย์เฮ็ดหยัง พวกเจ้าคือบ่อยู่ของพวกเจ้า ไปหาขอส่วนบุญเด็กน้อย มันบ่ดีดอก พวกเจ้าต้องถือมีคนทำบุญไปให้จังสิถูกต้อง พวกเจ้าสิมารังควานเด็กน้อยบ่ได้ ออกไป เสียงชายร่างใหญ่นั้นได้ดังขึ้น แล้วเฮ็ดให้พวกปีศาจทั้งหลายพากันหนีหายไป แล้วพวกเด็กๆทั้งเบิดก็ได้พากันเก็บของและเข้าห้องนอนในทันที รุ่งเช้าของวันต่อมาได้เกิดลมฝนตกลงมาที่โรงเรียนเทียบคีสากลแห่งนี้ แล้วฝนนั้นก็ได้ชะล้างอาถรรพ์ร้ายออกไปจนเบิดสิ้น แล้วพวกเด็กๆที่คิดว่าเป็นผีทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ ก็พากันชุบร่างขึ้นมาใหม่ แต่บัดนี้พวกเขาบ่แม่นผีดิบอีกแล้ว แต่เป็นเด็กธรรมดาธรรมดาทั่วไปที่เคยเรียนอยู่โรงเรียนนี้นี่เอง พอพวกเขาย่างเข้าไปในโรงอาหาร พวกเขาก็แปลกใจเป็นอย่างมาก ในโรงอาหารนั้นมีเหล่าผู้คนและเด็กมากมาย ซึ่งโต๊ะอาหารนั้นมีอาหารจัดวางเรียงรายกันเต็มโต๊ะ พวกเขาก็ได้พากันนั่งกินอาหารกันอย่างมีความสุข ตกดึกสงัดอีกคืน ครูตีบได้โผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน และใส่ฝ่าเท้ากระทืบลงไปที่พื้นดินจนเกิดเป็นหลุมขนาดยักษ์อีก ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางหลายกว่าเก่าถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตร และกว้าง สามร้อย กิโลเมตร และครูตีบก็ได้กระทืบลงไปที่บริเวณรอบๆจึงเกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่ ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางเพิ่มขึ้นอีกหลายสิบเท่า และครูตีบก็ได้พยายามสร้างหลุมดำขึ้นมา เพื่อดึงดูดทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนนี้ให้ตกลงไปในหลุมดำ และครูตีบก็สร้างหลุมดำขึ้นมาได้สำเร็จ และครูตีบก็ได้ใส่พลังที่มีในโตยกหลุมดำขึ้น และครูตีบก็ได้นำหลุมดำวางลงที่ใจกลางของโรงเรียนแห่งนี้ แล้วพอครูตีบวางหลุมดำลงที่ใจกลางโรงเรียนเสร็จเรียบร้อย ครูตีบก็ได้หัวเราะออกมา <laughs> พวกเด็กๆสิต้องตกลงไปในหลุมดำ <laughs> หลุมดำนั้นลึกจนแทบบ่มีที่สิ้นสุด แต่ว่าที่จริงแล้วมีก้นหลุม แต่สูสิบ่มีโอกาสได้เห็นมัน <laughs> สูสิถูกแรงโน้มถ่วง บีบอัดจนยืดเป็นเส้นสปาเกตตี้ แล้วก็ขาดออกจากกัน แล้วก็ถูกบดขยี้ <laughs> พอครูตีบพูดจบ ครูตีบนั่นก็ได้กระทืบลงไปที่หลุมดำอีก จนมันกว้างใหญ่ไพศาลลึกแทบบ่มีที่สิ้นสุด ช่วงเวลาประมาณตีสองห้าสิบนาที ในขณะที่เด็กคนหนึ่งปวดฉี่และเขากำลังสิย่างลงไป เขานั้นก็ได้ย่างไปที่ห้องน้ำที่ตั้งอยู่ใจกลางบริเวณโรงเรียน เขานั้นก็ได้สะดุดอิหยังบางอย่างจนล้มลง และเขาก็ได้ตกลงไปในหลุมดำ และเขาก็ได้ถูกแรงโน้มถ่วงของหลุมดำบีบอัดจนเป็นเส้นสปาเกตตีและขาดออกจากกัน และเขาก็ถูกบดขยี้ และเขาก็ได้ตกลงไปในก้นหลุมอย่างรวดเร็ว เขาบ่มีโอกาสได้ฮ้องเลยสักแอะ เขานั้นได้ถูกบดขยี้จนเล็กลงเล็กลงเล็กลง จนเล็กบ่รู้ว่าสิกลายเป็นอะไร และเขาก็ตกลงไปในหลุมดำในทันที เสียงครูตีบดังขึ้นมารอบๆหลุมดำ <laughs> รุ่งเช้าของวันต่อมา ข่าวการตายของเด็กคนหนึ่งแพร่สะพัดไปทั่วและลงหน้าหนังสือพิมพ์ ครูที่เห็นดังนั้นก็เปิดอ่านเบิ่งก็พบว่าเด็กคนนั้นผ่านเขตขอบฟ้าแห่งกาของหลุมดำเข้าไป และพวกเขาก็ได้เปิดอ่านอีกหน้าก็เห็นภาพเด็กคนหนึ่งตกลงไปในหลุมดำถูกบีบอัด และหลุมดำนั้นก็ได้อยู่ที่ใจกลางของโรงเรียนเทียบคีสากล ซึ่งพวกเขาบ่รู้เลยว่ามันเกิดขึ้นมาได้จั่งใด ครูต่อกับครูดอก็ปรึกษากันเบิ่งว่ามันเกิดขึ้นมาได้จั่งใด อุ้ย อันหลุมดำแห่งนี้น่ะมันเกิดขึ้นมาได้จั่งใดล่ะ ข้อยก็บ่รู้คือกัน สงสัยมันอาจสิเป็นแรงโน้มถ่วงที่อยู่บริเวณนั้น มันแฮงหลาย ก็เลยเกิดเป็นหลุมดำ เออ น่าสิแม่นจั่งซั้นละ ในช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มสามสิบนาทีของวันที่สามมกราคม ในขณะที่พวกเด็กๆกลุ่มนั้นกำลังสินอนหลับ ทันใดนั้นเสียงคำรามก็ได้ดังขึ้นอย่างรุนแรง ราวกับเสียงฟ้าผ่า เสียงคำรามนั้นดังแรงยิ่งนัก จนพวกเขาสั่นสะเทือนไปทั่วร่าง แล้วทันใดนั้นก็ได้มีเสียงระเบิดดังขึ้นมาอย่างหนัก นั่นพวกเหล่าปีศาจทั้งหลายก็ได้โผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน พวกปีศาจเหล่านั้นมีร่างของครูตีบด้วย ร่างของครูตีบซึ่งขณะนี้เป็นชายร่างใหญ่ สูงใหญ่ ราวกับต้นไม้ และทันใดนั้นเอง เสียงฟ้าร้องก็ได้ดังขึ้นไปทั่วทุกทิศทาง แล้วก็ได้มีสายฝนเทกระหน่ำลงมาอย่างรุนแรง เสียงฟ้าร้องมันก็ได้ดังขึ้น ดังแฮงขึ้นแฮงขึ้น และทันใดนั้น สายฟ้าก็ได้ฟาดลงมาอย่างหนัก สายฟ้าได้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บริเวณนั้น และหลุมดำก็ได้ปรากฏขึ้น หลุมดำแห่งนี้คอยดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในรอบวงของมัน เพราะครูตีบนั้นสร้างหลุมดำขึ้นมา ครูตีบก็ได้ดีใจจึงกระโดดกระโดดกระโดดผ่านเข้าไปในเส้นขอบฟ้าเหตุการณ์ แล้วครูตีบก็ได้ถูกยืดออกเป็นเส้นสปาเกตตี แล้วครูตีบก็ขาดออกจากกัน แล้วครูตีบก็กรีดร้องออกมา ครูตีบบ่มีโอกาสได้ฮ้องอีกต่อไป และครูตีบก็ได้ชดใช้กรรมที่ตนเองได้ก่อเอาไว้ ก่อนที่หลุมดำนั้นสิหายไปและกลับมาเป็นพื้นดินดั้งเดิม เช้าวันต่อมาพวกเด็กๆก็พากันกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจเป็นอย่างมาก ที่ครูตีบและเหล่าปีศาจทั้งหลายตกลงไปในหลุมดำแล้ว ในช่วงแลงของเวลาหกโมงสามสิบนาที ในขณะที่ครูตีบถูกบีบอัดอยู่ในหลุมดำ ครูตีบก็ได้สำนึกผิด พร้อมกับบอกกับตัวเองว่าครูตีบสิบ่ทำร้ายเด็กน้อยอีกแล้ว ครูตีบนั้นก็ได้พยายามเปิดหลุมดำแต่มันก็เปิดบ่ได้ ครูตีบนั้นพยายามปีนอยู่หลายครั้งแต่ก็ทำบ่ได้ เพราะว่ามีหลุมดำบีบอัดอยู่รอบข้าง แล้วทันใดนั้นเสียงของชายร่างใหญ่ก็ได้ดังขึ้น มึงสำนึกผิดแล้วแม่นบ่ เสียงครูตีบก็ได้ดังขึ้นมาอีกครั้ง แม่นแล้วครับ ผมสำนึกผิดแล้ว ให้ผมกลับเกิดขึ้นไปเป็นคนคือเก่าเถอะ ก็ได้ ข้อยสิกลับให้เจ้ากลับมาเกิดเป็นคนอีกครั้ง ยมทูตนำเขาขึ้นไปถึงสวรรค์ซะ ได้ครับ สิ้นเสียง ร่างของครูตีบก็กลายเป็นกลุ่มควันสีดำจางๆลอยหายไปบนท้องฟ้า เช้าวันต่อมาได้เกิดเด็กคนหนึ่งขึ้นอยู่ที่ใจกลางโรงเรียน เด็กคนนั้นมีลักษณะคล้ายกับครูตีบในชาติก่อน และเด็กคนนั้นก็ได้หัวเราะคิกคักเสียงดัง แต่ในใจเด็กคนนั้นได้มีอิหยังบางอย่างแอบแฝงอยู่ จบไปแล้วนะครับ กับเรื่องโรงเรียนร้างปีศาจร้ายตอนที่สาม ทุกท่านถ้าติดตามตอนที่สี่ได้เร็วๆนี้ เดี๋ยวทางผมสิได้นำตอนที่สี่มาให้ทุกท่านได้รับฟังกัน สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ